ใจเย็นเด้อคอฟฟี่ฮะขายกาแฟสดฮะ ตอนนี้ที่ร้านจะตั้งอยู่ถนนรณชัยชาญยุทธตรงข้ามซอย 12 ค่ะ หรือว่าคนแถวนี้จะเรียกกันในนาม ทางไปกกยางใช่ค่ะ ที่ร้านค่อนข้างได้ผลตอบรับดีมากฮะ แล้วก็ถือว่ายอดขาย กระเตื้องขึ้น ถือว่าโอเค แล้วก็ลูกค้าเดิมก็ดีใจตรงที่เราเข้าคนละครึ่ง ส่วนลูกค้าใหม่ก็ยังดีตรงที่เราได้ลูกค้าใหม่ด้วย ใช่ค่ะยังจะเข้าร่วมอยู่ฮะ ก็คงเข้าร่วมไปเรื่อยๆ ถ้าคนที่ชอบกาแฟสดนะคะ ที่ร้านเป็นกาแฟสดทำมือนะฮะก็ขอเชิญชวนแวะมาอุดหนุนที่ร้านได้ค่ะที่ร้านเข้าโครงการคนละครึ่งอยู่นะคะ
ค่ะร้านเพื่อนผมบาร์เบอร์นะคะ จะตั้งอยู่ที่ติดกับร้านคลังกระดาษนะคะ อยู่ตลาดโต้รุ่งนะคะ ตรงข้ามกับโสภาคลินิกค่ะ มีค่ะประมาณ10กว่าคนนี่แหละ เพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้ค่ะ ส่วนมากจะเป็นลูกค้าเราลูกค้าประจำน้องชาวร้อยเอ็ดนะคะสำหรับ ท่านชายนะคะ ที่จะตัดผมนะคะ เชิญที่ร้านเพื่อนผมบาร์เบอร์นะคะ ตัดแล้วหล่อนะคะ ผมทำให้คุณดูดีได้ค่ะ เรามีโครงการคนละครึ่งพัดค่ะ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนเห็นซาวห้าครับ เราขายก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับมีพวกยำอย่างละ25ครับ แล้วก็มีส้มตำก็มีลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นใช้คนละครึ่ง ครับก็คึกคืนแหละครับ เหมือนเมื่อวานก็ฝาก พี่น้องๆชาวเลดด้วยนะครับแวะมาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวคนเห็นซาวห้าเราเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งร้านอยู่ ถนนรณชัยชาญยุทธครับ ตรงข้ามกับโรงแรมพรมแสนวิเศษ